สวัสดีครับ ตอนเช้าๆนะครับ เวลาตี 4เริ่มมีรถมาแล้วนะครับ เตรียมของขายตอนเช้านะครับ ยังมืดอยู่นะครับ เตรียมดังไฟตอนเช้า หนึ่งข้าวเหนียวครับ พี่น้องหนึ่งข้าวเหนียว ห่อละ5 บาทนะครับ ครับเตรียมห่อข้าวเหนียวครับ ครับทอดไก่ครับทอดใหม่ทุกเสาร์ครับปีกละ20 บาทนะครับ หมูทอดไม้ละ10 บาทนะครับ ครับเตรียมอาหารแล้วเรียบร้อยพร้อมขายครับ วันนี้วันที่11นะครับพฤษภาคมปี68นะครับ รถน้ำแข็งก็มาแล้วนะครับ เอาอะไรครับ
หมูหน่อย
เอากี่อัน 5 แถม 1
ข้าวเหนียว
ครับ ข้าวเหนียวหนึ่ง 3 5 ครับ ทอน5 บาท ปิ้งหมูย่างปลาดุกนะครับ ปิ้งใหม่ๆตอนเช้า เบิ่งบรรยากาศตอนเช้าๆไปนำกันครับพี่น้องครับ นี่คือบ้านโนนสวนป่าตำบลน้ำคำอำเภอเมืองศรีสะเกษนะครับ
โอ้ยเขาก็เสียใจดีมาสั่งปานนั้นอยู่ เขาอยากเขาก็จ้างเองเขา
เอาอะไรหมูปิ้งหมูทอด
รสชาติลูกแยกกับมาถึงแล้วดอกของเราน่ะ
<laughs>
ของเราน่ะมันเกลือทั้งนั้น
ย่างเข้มวะ
แบบเกลือความใจอะนะ เรากินเข้มเรากินเข้ม
ครับเอาอะไรครับ
ซี่โครงหมูเฮ็ดย่างเองบ่ตาแดง รับมาบ่
หมูปิ้งปิ้งอยู่ ยังไม่สุกครับ มีแต่หมูใหญ่ ครับใหม่นะไม้ละ20 บาท บ่ได้ มื้อนี้เลือกตั้งกินเหล้าผิดกฎหมายมื้อนี้ ย่างซี่โครงหมูครับ
ส่งให้
มื้อนี้สิมีเมนูเพิ่มมาคือย่างซี่โครงหมูนะครับ นอกจากปลาดุกนี่ครับ
เดี๋ยวสิส่งให้
มื้อนี้ก็สิ มีเสียงผู้ใหญ่บ้านประกาศนำนะครับ <laughs> เอาไปทอด ทอดกินลาบเป็ด ลาบหมู ตาแดงเราขายของอยู่ครับหันหลังมา อสมท <laughs> เอาอะไรครับ หมูปิ้ง ไปบ่ค่อยบริการประชาชนเนาะเบิ่งรายชื่อเบิ่งหยังซอยดีบัตรคิว
พุทธศักราช 2568 เป็นเสาร์ที่บรรยากาศก็ ถือว่าใช้ได้
ครับเช้านี้ก็สิมีเสียงผู้ใหญ่บ้านประกาศเลือกตั้งนำนะครับ
นะครับบรรยากาศในช่วง ฤดูกาล ลงไร่ลงนา นะครับเพื่อ ทำการ หว่านข้าวหว่านน้ำนะครับเป็นบรรยากาศที่ มีเมฆ ยามเช้า นะครับแต่ก็ ช่วงกลางเว็นก็ร้อนก็เอานะครับอย่างไรก็ รักษาสุขภาพเด้อพี่น้องนะครับในช่วงฤดูกาลนี้ พี่น้องก็ ออกไร่ใส่นาแล้วก็ อาจจะเป็น เกี่ยวกับโรคลมแดดนะครับก็ หรือว่า เป็นช่วงที่รอยต่อ ระวัง ฝนนะครับกับฮ้อน นะครับ บางหม่องบางบ่อน ก็เกิด พายุนะครับก็ระมัดระวังกันนะครับ ครับสำหรับเช้านี้ทางห้องกระจายข่าวของวันที่13ก็ได้มาเปิดห้องกระจายข่าว ในช่วง6 โมงเช้า6 โมงเศษๆนะครับเพื่อประชาสัมพันธ์ นะครับแจ้งข้อสรุปข่าวพี่น้อง ข่าวสารพี่น้องนะครับเพื่อพี่น้องรับทราบ นะครับ สำหรับเช้านี้ ก็มีเรื่องเดียว นะครับเกี่ยวกับเรื่องบ้านเมืองเขานี่แหละ นะครับเกี่ยวกับเรื่องการเลือกตั้ง สมาชิกเทศบาลตำบล นะครับ หรือว่านายกนะครับ นายก เทศบาล นะครับก็ถือว่าเป็นรอบ หลังจากพ้นวาระไปแล้ว นะครับก็ได้ที่มีการเลือกตั้งขึ้นมาใหม่ เอานะครับเพื่อเข้าสู่สภา นะครับ ในการบริหารบ้านเมืองในการพัฒนาบ้านเมือง ฉะนั้นนะครับสำหรับมื้อนี้ ก็ถือว่าเป็นมื้อที่ พี่น้อง นะครับตั้งใจ ใจจดใจจ่อ นะครับอยากที่เลือก คนเข้ามา เพื่อมาเป็นปากเป็นเสียง เพื่อมาเป็นตัวแทนของเฮา นะครับฉะนั้นก็ขอประชาสัมพันธ์ ฝากพี่ฝากน้องเด้อนะครับ
มื้อนี้ขายดีครับปิ้งนำบ่ทันเลยครับมื้อนี้
ในการเลือกผู้ที่มาตัวแทนของเฮา นะครับให้พี่น้องพิจารณา นะครับในการเลือก เฮาก็ต้องเลือกคนเข้ามาเฮ็ดงาน นะครับ บ่แม่นว่าเลือกคนอยากเป็น เป็นแล้วบ่เฮ็ดงาน มันก็เสียเวลากับเฮาในการเลือก นะครับฉะนั้นก็ขอฝากฝังพี่น้อง ชาวบ้าน นะครับ ให้เบิ่งนะครับ ว่าผู้ใด สมควร อยากจะเอามาเพื่อบริหาร บ้าน นะครับเพื่อพัฒนาบ้าน นะครับ เราก็ต้องเบิ่งให้ดีนะครับ เพราะว่าการเลือก นะครับ4 ปี
ข้าวเหนียวห่อหนึ่งเอาหยังเดียวครับ
จังจะได้เลือกที่หนึ่งเทื่อหนึ่งได้พี่น้อง ในการเลือก
ครับมาซื้อกับข้าวไปหน่วยเลือกตั้งนะครับ
ตัวแทน นะครับเพื่อเข้ามาบริหารบ้านเมืองเฮา นะครับบ่ว่าจะเป็นสมาชิก นะครับหรือว่าสทนั่นล่ะ นะครับแล้วก็นายกนะครับหรือว่ากลุ่มบริหารต่างๆนะครับเราก็ต้องเบิ่ง นะครับต้อง ดู แนมนะครับเล็งเห็นความสำคัญของบ้าน นะครับบ่แม่นเล็งเห็นแต่ความสำคัญส่วนตัว นะครับฉะนั้นก็ขอฝากประชาสัมพันธ์พี่น้องดื้อนะครับ เพื่อบ้านเพื่อเมืองจะเฮา นะครับ ขอฝากพี่น้องนะครับ จะได้กระทำแต่นะครับสำหรับหน่วยเลือกตั้ง แต่ละหน่วยแต่ละหมู่บ้าน เมื่อนี้จะเลือกพร้อมกันเมื่อทุกหมู่บ้าน นะครับในเขต เทศบาลตำบลน้ำคำตะเฮา นะครับก็15 หมู่ นะครับก็มีทุกหมู่นะครับหน่วยเลือกตั้ง จะออกไปเลือกหน่วยของไผของมันหมู่ของไผของมัน สำหรับหมู่ที่13จะหน่วยเลือกตั้งอยู่ที่ศาลากลางบ้าน หรือว่าศาลาห้องแก้วห้องเก่า นะครับ เวลาเปิดหีบเปิด ทำการเลือกตั้ง นะครับก็2 โมงเช้า นะครับจาก2 โมงเช้า ฮอด5 โมงแลง นะครับฉะนั้นนะครับในมื้อนี้นะครับบ่ว่าจะเป็น คณะ กรรมการหน่วยเลือกตั้งตะเฮาลือ
นะ ครับ
นะครับจะออกมาเตรียมพร้อม
เดี๋ยวไทยให้
ออกมาเตรียมตัวพร้อม
หมูไม้ละ5 ครับ
เพื่อรอรับให้บริการพี่น้อง นะครับ บางท่านบางคน กรรมการกกต. เพิ่นก็ออกตรวจสอบทุกหมู่บ้านอยู่แล้ว นะครับก็ระมัดระวัง นะครับ
รถน้ำแข็งประสงค์ทรัพย์ก็มาแล้วครับ
เขาก็ไปตามกฎกติกาของเพิ่น นะครับ ตัวนี้ก็แจกไปทางร้านค้าส่วนกฎกติกา ของ กกต.นะครับก็ถือว่า
มีอย่างซี่โครงหมูนำนะครับมื้อนี้
นโยบาย ของทางรัฐบาลของเพิ่นนะครับ
ซี่โครงหมูน่ะ
เราก็ต้อง
เมนูเพิ่มเติม
ดำเนินการตามกฎ นะครับขอแจ้งทางร้านค้าร้านขายตะเฮา นะครับ ครับสำหรับตอนนี้
ครับสำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับพี่น้องเดี๋ยวมื้ออื่นพบพ้อกันใหม่ครับ
ทางหอกระจายข่าวของที่ 13 นะครับก็มีเรื่องมาประชาสัมพันธ์
สวัสดีวันที่11 พฤษภาคมครับ
ให้พี่น้องรับรู้รับทราบแต่เรื่องเดียวนะครับก็คือเรื่องขอเชิญชวนพี่น้อง
ปี 68 ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับ
บ้านเฮา นะครับออกมาร่วมกันใส่สิทธิ์ใส่เสียง ในการเลือกผู้แทนของตะเฮา นะครับ ในการเลือก